โอ้ยนี่
หอม
พิซซ่าหน้าชีสน่ารับประทานไหมคุณผู้ชมครับ
อืม มาก ๆ เลยพี่บอย
เอ้ นี่พูดที่จะหาว่าโม้
อุ้ย ยังไง
ทั้งพิซซ่าไส้กรอกอีสานปลาเอยอาหารทะเลเอยคือพี่มีตัวช่วยทำเองนะครับกับหม้ออบลมร้อน
โอ้ อืม
Kashiwa รุ่น เค ที หนึ่งสองศูนย์ เครื่องนี้
ชีวิตจะดีขึ้นมาก ๆ เลย เพียงแค่มีหม้ออบลมร้อนจาก Kashiwa รุ่น เค ที หนึ่งสองศูนย์ ใบนี้ค่ะ เพราะว่าสามารถทำได้ทุกเมนูไม่ว่าจะเป็นเมนูปิ้ง เมนูย่าง
ได้
เมนูอบซึ่งปกติต้องมีอะไรมั่งโอ้โหมีเตาไฟฟ้ามีเครื่องอบนู่นนี่นี่นั่นไม่ต้องมีแค่หม้ออบลมร้อนใบนี้ใบเดียวทำได้ครบทุกเมนูหรือจะรีดน้ำมันออกมาจากตัวอาหารก็ได้
ได้ ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าทุกบ้านต้องมีมาก ๆ เลยค่ะ
แล้ววันนี้นะครับ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งของเรานะครับมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆนะฮะมาให้คุณพ่อบ้านแม่บ้านหรือคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าวันนี้เป็นเจ้าของกันแบบง่ายๆนะครับกับหม้ออ้บลมร้อน
อืม วู้ ค่ะ อืม โอ
Kashiwa รุ่น เค ทีหนึ่งสองศูนย์
อืม
มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมนะครับมีทั้งที่คีบอาหารแล้วก็มีตะแกรงทั้งทรง้สูงจะเป็นทรงเตี้ยคือว่าง่ายสามารถทำอาหารพร้อมกันได้ถึงสองชั้น
ใช่ อืม วู อืม และช็อปกับ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งวันนี้นะคะ เราจัดราคาพิเศษให้คุณได้เป็นเจ้าของกับหม้ออบลมร้อนจาก Kashiwa รุ่น เค ที หนึ่งสองศูนย์ ปกติแล้วหม้อหนึ่งใบเนี่ยนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้ให้คุณผู้ชมเนาะจ่ายเพียงแค่
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แถมรับประกันให้ถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ
และยังไม่พอนะครับวันนี้เรามีของแถมด้วยเป็นหม้อต้มอเนกประสงค์
อืม
Kashiwa รุ่น เค ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์แปด ไปเลยอีกหนึ่งเครื่องรีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์หนึ่งสี่เก้าห้าย้ำหนึ่งสี่เก้าห้า
อยากให้รีบโทรเพราะเราส่งฟรีทั่วประเทศที่สำคัญมีเก็บเงินปลายทางกดด่วนตอนนี้เลยนะคะ เบอร์จำง่ายๆ กดปุ๊บ คิดเมนูที่อยากทานรอไว้ที่บ้านได้เลย
ครับ นึกถึงเวลาตอนทำอาหารเมื่อก่อน
อืม
เวลาจะปิ้งจะย่างนี่คือพี่ต้องไปยกเตามานะ
โอ้โห อุ้ยจริง
กว่าจะก่อไฟก่อถ่านพัดแล้วพัดอีกที่สำคัญมันมีควันอะ
โอ้ ถูกต้องพี่
ควันขโมงโฉงเฉงข้างบ้านนี่คือมองเขม็นพี่เลย
โอ้โห
แล้วบางครั้งไฟแรงไฟเบาเราก็ไม่รู้
อ้อ ถูกต้องนะคะ
ดูอีกทีอาหารเกรียมหมดแล้ว
จริง วันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนมาลองเป็นหม้ออบลมร้อนจาก Kashiwa รุ่น เค ที หนึ่งสองศูนย์ บริเวณขาตั้งตรงนี้ทำมาจากพลาสติกนะคะ ข้อดีก็คือจับไปได้เลยค่ะ จะยกจะย้ายไปตรงไหนตรงนี้ก็คือไม่ร้อนเลย
โอ
และอีก้หนึ่งจุดเด่นของ Kashiwa รุ่น เค ที หนึ่งสองศูนย์ ก็คือบริเวณตัวหม้อแล้วก็ตัวฝาทำมาจาก tempered glass นอกจากจะเป็นเรื่องของการทนทานต่อความร้อนแล้ว
ครับ
เวลาเราทำเมนูต่างๆอะค่ะ มองเข้าไปอะจะรู้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้อาหารที่เราทำอะสุกพอหรือยัง
และเครื่องนี้นะครับเขามีกำลังไฟถึง หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ด้วยกันครับว่าง่ายๆทำอาหารแล้วมันจะสุกไว
อืม ใช่แล้ว
แล้วก็จะสุกแบบทั่วถึงด้วยและสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับนี่อุณหภูมิตรงนี้เลยนะฮะปรับได้สูงถึง
อืม อืม
สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส
วู้เยอะนะ
และสามารถปรับเวลาได้สูงสุดถึง
เออ
หกสิบนาที
ว้าว
ปรับได้เป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
ใช่แล้วนะคะ
นะฮะ และที่สำคัญเนี่ยนะครับเขามีไฟโชว์สถานะทั้งเขียวทั้งแดงแบบนี้เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่ด้วยนะครับผม
อืม โอ้ อืมค่ะ
อีกหนึ่งจุดเวลาทิพย์ต้องการจะทำอาหารอย่างเช่นจะปิ้งจะย่างไส้กรอกทำยังไง
ค่ะ อืม โอ้ ใช่
อาหารหรือว่าแม้แต่ขนมทำยังไง
โอ้หนูกะเวลาไม่ถูกดูไงอะ
ไม่ต้องเดา
เหรอ
เขามี guideline มาให้ตรงนี้แหละครับ
ว้า ว
ว่าจะต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่
อ๋อ
แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วแบบนี้เนี่ยความร้อนเขาจะทั่วถึงหรือเปล่ามานี่เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูครับผม
โอ้ อืม ยังไงคะพี่บอย
เราใส่ลูกปิงปองไปแล้วนะ
อู
แล้วเราก็หมุนเนี่ยฮะตั้งเวลาไปเลยครับให้เครื่องทำงานแล้วสังเกตดูฮะ
้ ทำอะไรอะทำอะไรอะ อา มาแล้ว
สังเกตดูปิงปองครับ
โอ้โฮเราจะเห็นลูกปิงปองแบบลอยวนแบบนี้เลยอะพี่บอยนั่นหมายความว่าเวลาเราทำเมนูจริงๆอะค่ะอาหารก็จะสุกเร็วแล้วก็สุกอย่างทั่วถึงด้วยและที่สำคัญเขาคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยคุณผู้ชมค่ะระบบ
ใช่
safety ทำมาให้อย่างดีเลยเห็นบริเวณหูจับนี้ไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามที่หูจับยกขึ้นระบบจะตัดไฟให้อัตโนมัติอันเนี้ยเครื่องทำงานอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะอุ๊ยเด็กๆมือมาโดนคุณผู้ชมดูนะคะระบบจะค่อยๆตัดไฟอัตโนมัติลูกปิงปองจะค่อยๆหยุดแล้วแบบนี
ครับ นี่ นี่หยุดมารวมกันแบบนี้ครับผม
้ เออแล้วถ้าอยากทำต่อปิดลงไปแล้วเดี๋ยวเครื่องจะค่อยๆกลับมาทำงานอัตโนมัตินั่นเองค่ะ
มาต่อกันที่เมนูไส้กรอกอีสานโอ้โหนี่
อุ้ยน่ากินมากเลยอะพี่บอย
นี่ทิปลองสังเกตดู
ยังไงจ๊ะพ่อ
น้ำมันเขาจะอยู่ด้านล่างของหม้อเห็นไหม
โอ้อุ้ยใช่ใช่ใช่
น้ำมันเยิ้มขนาดนี้คือหม้อเนี้เขาจะรีดเอาน้ำมันออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ว้า วแค่เอาใส่หม้ออบลมร้อนตั้งอุณหภูมิอ่อนๆให้เขาเนี่ยค่อยๆรีดน้ำมันออกมาจะเมนูอะไรก็ตามคุณผู้ชมทานได้แบบสบายใจอุ้ย
อืม คือจะทำแบบว่าซื้อแบบสดๆมาทำก็ได้หรือว่าจะเอามาอุ่นก็ได้เหมือนกันเลย
หอมมาก
ยังร้อนอยู่นะ
ไม่มีน้ำมันเยิ้มในปากเลยพี่บอยเป็นไง
อืมเรามาดูเมนูปลาเผาทั้งตัวครับนี่บอกเลยว่ามีหม้ออบนี้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากปกติจะกินทั้งทีนี่ก็ต้องไปจุดเตาเผาถ่านกันแบบนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีควันมาขี้ท่องขี้เถ้ามาลอยมาแล้วก็มาเกาะอาหาร
อืม อืม ใช่ ถูกต้อง อื
อาหารสกปรกเข้าไปอีก
ม เราใส่ปลาตัวใหญ่ๆอะได้ทั้งตัวแบบนี้เลยแต่ที่ชอบอีกหนึ่งอย่างนะคะ
ครับผม
ก็คือตรงเนี้ยเขาเป็นทำมาจากตัวแก้วใสใช่ไหมทำให้เราอะมองเห็นอาหารด้านในได้เลยว่าอุ๊ยปลาฉันสุกหรือยังหรือเมนูนี้สุกหรือยังที่สำคัญนะคะ
อ่า
ทนทานความร้อนมากแล้วก็แข็งแรงที่สุดเลยแค่แหวก
เนื้อปลาขาวหมดเลยฮะ
ก็เห็นเนื้อปลาขาวๆใสๆแบบนี้อะ
ว้าว
นี่ค่ะ
เฮ้ย
พูดไปค่ะพี่บอยพูดไป และดูกันมาขนาดนี้นะคะ เราสองคนมั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่บ้านทั้งหลายคงอยากได้กันแล้วใช่ไหมเพราะว่าทำแต่ละเมนูมันดูง่ายซะเหลือเกิน
ครับ ใช
วันนี้ค่ะ
่
ยี่สิบเก้าช้อปปิ้ง จัดโปรโมชั่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ เป็นเจ้าของกับหม้ออบลมร้อนจาก Kashiwa รุ่น เค ที หนึ่งสองศูนย์ ปกติแล้วหม้อหนึ่งใบเนี่ยนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้ให้คุณผู้ชมเนาะจ่ายเพียงแค่
ครับ
หนึ่ง พันสองร้อยเก้าสิบ บาท แถมรับประกันให้ถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ
และยังไม่พอนะครับ วันนี้คุณช็อปกับ ยี่สิบเก้าช้อปปิ้ง ของเรานะครับ
อืม
ขอแถมหน่อยได้ไหม
ได้เลยสิ
วันนี้แถมเป็นหม้อต้มอเนกประสงค์ Kashiwa นะครับ รุ่น เค ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์แปด อีก หนึ่งเครื่องมูลค่า
อืม
ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
เอาไปใช้ปรุงอาหารได้
อืม
ต้มได้ ทอดได้
โอ
จะนึ่งก็ดีบางคนเอาไปทำชาบูใส่มาม่าทั้งก้อน
้ อืม อืม
ต้มกินแบบง่ายๆสบายๆ
อุ๊ย
นะครับ ทั้งหมดนี้รวมมูลค่าสินค้าทั้งสิ้น
อืม
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับได้ถึง
อืม
สองหม้อเลยนะครับผมอ่ะรีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งสี่เก้าห้า ย้ำ หนึ่งสี่เก้าห้า
และที่สำคัญค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยและมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
สำหรับบ้านไหนที่คนอยู่กันแบบเยอะๆ หรือว่าสายปาร์ตี้นะครับ เวลาทำอาหารเลยต้องทำแบบเยอะๆ
ค่ะ
แบบเนี้ย
ใช่แล้ว
วันนี้จุใจตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าหม้อนี้มีความจุถึง
อืม
สิบสอง ลิตรด้วยกัน
โอ้โห นี่ อันนี้เราเป็นเมนูทะเลเผาเราสามารถทำพร้อมกันได้เลย
ใช่
เพราะว่าเรามีตะแกรงให้สองชั้นแบบนี้ ด้านล่างใส่เป็นอะไรดีพี่บอยวันนี้
นี่ เป็นหอยได้นี่
โอ้
เป็นหอยและด้านบนของเรามีทั้งกุ้ง มีทั้งปูทำเวลาแบบนี้พร้อมกันประหยัดพลังงานไปด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่ค่ะ แล้วก็สุกร้อนทั่วถึง เพราะว่าเรามีตัวพัดลมเนี่ยกระจายความร้อนได้ทั้งตัวหม้อเลย
ใช่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะของคาวเท่านั้น
อืม ใช่แล้ว
ของหวานสายหวานยังไง่บ้าง
นี ง่ายมากปกติแล้วนะคะ เวลาเราจะทำขนมหวานเราต้องนึกถึงว่าฉันต้องไปซื้อเตาอบถูกไหม
อู้ ครับ
วันนี้ไม่ต้องคุณผู้ชมขา Kashiwa คุณผู้ชมดูนะคะ ตอนนี้ทิพย์สามารถทำ honey toast ทานเองได้ง่ายๆที่บ้าน มาตอนนี้เราตั้งใส่ไว้ในหม้ออบลมร้อนจนได้ที่แล้ว
ลองดู
คุณผู้ชมดูนะ
ครับ
ขออนุญาตหนีบ
เอามาเลยจ้ะ
นี่แล้วชิ้นใหญ่มากคุณผู้ชม
เฮ้ย
วางฟึบเสิร์ฟแบบนี้
แค่ทิปหนีบมานึงมันเหมือนแบบกรอบนอกนุ่มใน
อืม ยังไม่พอขอเพิ่มความน่าทาน คุณผู้ชมค่ะ ใครว่า honey toast ต้องทานที่ร้านอย่างเดียว
โอ้ โห
ไม่จริงนะ
เอ
เราสามารถทำทานเองที่บ้านได้ง่ายๆแบบนี้
้ย โอ้สายหวานห้ามพลาดครับผม
และช็อปกับ ยี่สิบเก้า Shopping วันนี้นะคะ เราจัดราคาพิเศษให้คุณได้เป็นเจ้าของกับหม้ออบลมร้อนจาก Kashiwa รุ่น เค ที หนึ่งสองศูนย์ ปกติแล้วหม้อหนึ่งใบเนี่ยนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้ให้คุณผู้ชมเนาะจ่ายเพียงแค่
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แถมรับประกันให้ถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่พอวันนี้เรามีของแถมให้อีกนะครับ
อืม
กับหม้อต้มอเนกประสงค์
อืม
Kashiwa รุ่น เค ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์แปด อีกหนึ่งเครื่องนะครับ
ว้าว
รวมมูลค่าสินค้าทั้งหมดนี้
อืม
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่วันนี้อยากให้คุณได้จริงๆ
อืม
จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อืม
ไม่ต้องรอครับ รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า ย้ำ หนึ่งสี่เก้าห้า
ที่สำคัญยังมีเก็บเงินปลายทางและยังส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ
ครับผม วันนี้เวลาหมดอีกแล้ว แต่ก่อนจากกันไป
อืม
ผมขอไปจัดการสิ่งที่มันเหลืออยู่ตรงหน้าก่อนได้ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบโทรเลย
อ๋อ
แล้วคิดเมนูรอเลยว่าเย็นนี้จะกินอะไรดีนะคะ วันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เร็วๆเลย พี่ขอจองเป็นหอยได้ไหม
เอาเลยหนูจะกินโทสหนูจะกินโทสอันนี้แล้ว
ขอขอปูขอปู โอ้โหแต่นี่ปลาปลาปลาของพี่
นี่ทำไมอะมันน่ากินหมดเลยอะ